เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม once Human และคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือคนที่เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วยังไม่รู้นะครับว่าควรจะทำอะไรต่อ ผมจะแจกระบบ 3-4 อย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมนะครับ แล้วมันก็ง่ายต่อการเล่นเกมนี้อย่างมากเลย ก็คือ device ที่สามารถหาของให้กับคุณได้ โดยหลักๆ แล้วเนี่ย 2 อย่างนี้จะมีทุกๆบ้านนะครับ ก็คือ device ที่ขุดหินนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น device ที่ตัดไม้ เพื่อให้น้องเนี่ยมาหาของให้กับเราได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้เจาะลึกไปเลยนะครับทำยังไงให้เขาเนี่ยหาของได้เร็วยิ่งขึ้น และที่สำคัญคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปปั๊ม exp ของตัวละครของคุณด้วยนะครับ ว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่สามารถปั๊ม exp ให้กับเราได้เร็วยิ่งขึ้น ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับผม และเดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยดีกว่า
อย่างแรกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาดีไวซ์ตัวนี้นะ น้องก็สามารถตัดไม้ให้กับคุณได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นของที่สามารถหาให้คุณได้ตลอดเวลาเลยครับ เมื่อคุณกลับมาบ้านหรือเข้าเกมมาอีกทีหนึ่งเนี่ย เราก็กดรับ ไม้ได้แบบเยอะมากๆ ส่วนวิธีการรับเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ แต่ว่าก็ต้องไปแย่งกับคนอื่นด้วยนะสำหรับตัวนี้ device ตัวนี้นะครับสามารถเก็บได้ที่เมืองที่ 2 ที่เรามาเลยครับ เขาให้เราเนี่ยมาเปิด map เมืองที่ 2 ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ชื่อเมืองมีเยอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการเก็บน้องเนี่ยสามารถเก็บได้ยังไงบ้าง ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปที่เมืองก่อนนะครับผม และเราจะมีเครื่องแท่นวาร์ปอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีchannel ให้เราเนี่ยโดดไปมาอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เมื่อเราโดดมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาที่ก้อนหินตรงนี้เพื่อมองสะพานที่อยู่ตรงน้ำตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีดีไว้นะครับ เราก็สามารถไปเก็บได้แบบชิวๆเลย ก็ต้องมีscope กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับมันก็จะมีคนอื่นเนี่ยมาแย่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความโชคดีของคุณด้วย มันอาจจะเกิดชั่วโมงละตัวหรือครึ่งชั่วโมงหนึ่งตัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเจอเนี่ยก็รีบมาเก็บกันด้วยนะ เพราะว่าดีไวซ์ตัวนี้สามารถตัดไม้ให้กับคุณได้ แล้วถ้าเกิดเราใส่ไฟฟ้าให้กับเขาด้วยเนี่ย เขาจะตัดไม้ได้เร็วขึ้นอย่างมากเลย ก็ต้องมาแย่งกันนะครับสำหรับตัวนี้ ผมก็ใช้วิธีง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็คือมาวาร์ปอยู่ที่เครื่องนี้บ่อยๆนะครับ เมื่อเราเก็บแล้วหรือไม่เจอนะครับ เราก็ย้าย Channel หรือย้ายแนวไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะไปหา device ตัวนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ผมก็เก็บมา 4-5 ตัวนะครับ ให้เขาเนี่ยมาตัดไม้ที่บ้าน ถ้าเกิดเราไม่เจอเนี่ย ก็แค่วิ่งกลับไปที่แท่นวาร์ปได้เลยนะครับ เราก็สามารถย้ายแนวเพื่อไปหาน้องอีกแนวหนึ่งได้ ก็แต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันก็จะมีแนวอยู่ประมาณ 10 แนวนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยโดดไปมา เราสามารถโดดไปมาเพื่อที่จะหาของเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดด้วย ก็อย่าลืมกันนะครับ device ตัดไม้ตัวนี้สำคัญมากๆเลย หลายๆบ้านเนี่ยเขาก็มีกันทั้งนั้นแล้วหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยก็รีบไปเก็บกันด้วยนะครับผม สำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ และเพื่อนคุณยังไม่รู้เนี่ย คุณขี้เกียจบอกเขาก็เอาคลิปนี้ไปให้เขาดู ด้วยก็ได้นะครับสำคัญมากๆครับ อีกหนึ่งตัวสำหรับ device ตัดไม้ตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวขุดหิน device ตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลาย ๆ บ้านต้องมีกันอยู่แล้วครับแต่ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการหาน้องตัวนี้กันนะครับ ว่าเราจะสามารถ หาน้องได้จากที่ไหนกันบ้าง แล้วก็ทำยังไงให้มีเยอะๆ มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ยังมีเทคนิคในการทำให้น้องเนี่ยฟิตปังแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ส่วนวิธีการจะหาน้องนะครับที่ง่ายที่สุดก็คือให้ warp มาตรงนี้นะครับ จะมีซีโรอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็คือซีโรเลเวลแรกๆนี่แหละ แล้วก็ในส่วนที่ผมวงอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีก้อนหินเยอะมากๆ แล้วสามารถ drop น้องได้นะครับ การที่เราจะหาน้องนะครับ ไม่ใช่ tin ore ที่เราเห็นทั่วไปนะครับ การที่เราจะขุดหาน้องได้ มันต้องเป็น silver ore เท่านั้น อันนี้ที่ผมขุดอยู่ก็เป็น tin ore นะ มันจะเป็น tin ore ธรรมดาที่เป็นขุดสีขาวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดการที่เราจะไปหาน้องนะครับผม เราจะต้องเป็น silver ore เมื่อขุดแล้วมันจะเป็นสีม่วงด้วย เดี๋ยวเราไปดูก้อนหินกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ก้อนหินก้อนนี้มันก็ กลมกลืนกับ tin ore มากๆเลยนะครับ ก็คือ silver ore นั่นเอง เมื่อคุณขุดแล้วเนี่ยจะได้ silver ore สีม่วงมาไว้กับตัวด้วย แล้วก็ยังสามารถ drop น้องได้อีกต่างหากนะครับผม มันก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้เยอะมากๆครับ คุณต้องวิ่งหาดูดีๆ ที่อื่นก็มีกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมวงไว้เนี่ยมันมีเยอะมากที่สุดแล้ว ก็ลองมาหากันดูนะครับสำหรับตัวขุดหินดีไว้ตัวนี้ ก็อย่าลืมล่ะ มันคล้ายคลึงกับ tin ore มากๆ ก็ลองขุดกันไปก่อนก็ได้นะครับ หรือวิ่งไปดูชื่อของก้อนหินก้อนนั้นนะครับจำเอาไว้ดีๆว่าชื่อ Silver Ore นั่นเอง แต่การขุดแต่ละก้อนนะครับ มันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ทุกก้อนนะ ผมก็ขุดมาเนี่ย ก็แทบจะไม่ได้เลย ผมคิดว่าน่าจะมีเวลาด้วยนะครับผมแบบว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะ drop ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่า เมื่อเรารู้วิธีเก็บน้องมาแล้วนะครับ เราก็ต้องรู้วิธีใช้ด้วย อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหลแก้วก่อนนะ การที่เราจะมีโหลแก้วพวกนี้ไว้ใส่น้องได้เยอะขึ้นนะครับ เราต้องอัพ skill ด้วยนะ การอัพ skill เนี่ยอยู่ใน Memotic แล้วก็อันที่ 3 นะครับเลื่อนลงมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณเห็นช่องนี้นะครับ คือการอัปเกรดให้เราสามารถวางโหลแก้วได้เยอะยิ่งขึ้นถึง 10 อันนะครับ อันนี้เลเวลแรก แล้วก็ถ้าเกิดอัพเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย วางได้ถึง 20 อัน โดยรวมๆแล้วตอนนี้ก็น่าจะวางโหลแก้วได้ถึง 20 อันนั่นเอง ก็ถ้าเกิดคุณมี ตัวพวกนี้เยอะนะครับ ก็ยิ่งดีต่อบ้านคุณด้วย ถ้าเกิดคุณมีพวกตัวหาของเยอะด้วยก็ยิ่งดีนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญมากๆ มันก็มีวิธีการทำให้พวกตัวพวกนี้นะครับ มันสามารถขุดได้เร็วยิ่งขึ้น ตัดไม้ได้เร็วยิ่งขึ้น ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่เราจะไปลองดูสักหนึ่งอันนะสำหรับตัวขุดหินของผมตัวนี้นะ ก็ง่ายๆเลยครับ กด F เข้าไปดูในของน้องนะครับ มันก็จะมี detail ขึ้นมานะครับ มันบอกว่าถ้าเกิดเราเพิ่มไฟฟ้าให้เขาไปนะครับ เขาจะทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นถึง 20% นะครับ ถ้าเกิดมีดนตรีให้เขาด้วยก็จะบวกอีก 5% แล้วก็ไฟสีแดงนะครับ บวกอีก 5% นั่นเอง แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราจะต้องทำไฟฟ้าก่อนแล้วกัน ง่ายสุดเลย พวกไฟสีแดงอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเราต้องไป up skill อีก แต่ว่าผมสามารถ craft พลังงานได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเราลองทำกันดูนะครับผม ผมลืมไปเลยนะครับ มันต้องใช้ฟิวส์ด้วย เราต้อง craft ฟิวส์ตัวนี้ให้เขาด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะ craft แหล่งพลังงานไฟฟ้านั่นเอง เมื่อได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า เดี๋ยวลงไปวางใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวผมค่อยจัดบ้านใหม่ ตอนนี้ยังไม่ได้จัดบ้านเลยนะ ถ้าเกิดมันรกรุงรังไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ในส่วนนี้ อย่างแรกเลยครับ เราต้องต่อไฟเข้าไปที่ตู้ด้วยนะ ก็คือการกด B นะครับ ไปโหมดในการสร้าง แล้วก็กด X เอาสายไฟเนี่ยไปต่ออันที่ว่าเราต้องการนะ ตัวนี้ต้องการไฟเพื่อที่จะทำให้การขุดเนี่ยเร็วขึ้นถึง 20% ก็ใส่เข้าไปเลยครับ เนี่ยตอนนี้มันก็มีแหล่งพลังงานไฟฟ้าให้กับเขาแล้ว เขาก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้เขาทำงานได้เร็วขึ้นถึง 20% ถ้าเกิดอีก2อย่างเนี่ยคุณยังหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ไฟฟ้าไปก่อน แสงไฟเนี่ยง่ายอยู่ครับ แต่เสียงเพลงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหายากนะครับ ในการสร้างของพวกนี้ อาจจะต้องเติมเงินซื้อหรือไม่ก็ต้องไปหาเอาเองนะครับ ในส่วนของเสียงเพลงตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการทำให้ ตัวพวกนี้นะครับทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องเอาไปใช้กันด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะให้พวกเขาเนี่ยทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็ขุดธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ไฟไปเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะขุดเร็วขึ้นอย่างมากเลย
ส่วนวิธีการปั๊มเวลที่ได้มากที่สุดในตอนนี้เท่าที่ผมรู้นะครับ อันนี้ผมก็มาแบ่งเทคนิคในส่วนที่ผมหามาได้เท่านั้นนะครับ ก็คือการลงดันลิฟต์นะครับของหมา mutant นะ ไอตัวเนี้ยจะสามารถ drop EXP ให้กับคุณได้เยอะมากๆ แล้วก็รอบหนึ่งเนี่ยได้ถึง 4,600 เกือบ 4,700 เลยนะครับ แล้วก็ยังได้ของอะไรต่างๆอีกมากมาย ดันนี้เป็นดันที่ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าลงง่ายมากที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดด้วย แล้วก็ได้ EXP ง่ายมากๆครับ ก็ไปเก็บ EXP กับบอสตัวนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อคุณลงเสร็จ1รอบแล้วก็ไปต่อได้ทันทีเลยนะครับ ระบบของเกมนี้ก็ไม่เหมือนเกมทั่วไปครับ เพราะว่าลงได้เรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าคุณจะเบื่อ หรือของจะพังหรือว่าลูกกระสุนหมดเนี่ย คุณสามารถลงได้ตลอดเลย ผมแนะนำนะครับ ให้ลงดันนี้ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ จนกว่า EXP ของคุณเนี่ยมันจะเยอะจนมากจนเกินไปนะครับ ก็ไปทำ quest ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการปั๊มเลเวลง่ายๆของผมนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมมาแบ่งปัน แล้วก็ในส่วนอื่นมันก็จะมี EXP ให้กับคุณเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สามารถหา EXP ให้กับคุณได้ ก็ไปลงเรื่อยๆเลยครับ ลงเสร็จลงต่อ ลงจนกว่าคุณจะเหนื่อยนะครับ หรือ EXP ของคุณเนี่ยมันมากจนเกินไป ก็ค่อยไปทำกิจกรรมอื่นเอานะครับผม
อย่างต่อไปเราไปดูวิธีการอัพเลเวลแบบง่ายๆกันบ้างดีกว่า แรกๆเนี่ยก็ใช้ได้ผลดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเลเวลเยอะขึ้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เยอะมากกว่าเดิม แล้วก็เสียเวลามากๆ แต่ว่าก็ยังทำได้อยู่ครับ ก็คือการทำเกลือนั่นเอง การทำเกลือเนี่ยเป็นการปั๊ม exp อีกหนึ่งอย่างนะครับ โดยที่เราเนี่ยต้องไปหาน้ำทะเลมานะ แล้วก็ สร้างเตาไฟฟ้าไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็มาสร้างเกลือให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นการปั๊ม exp อีกหนึ่งแบบนะครับ แรกๆเนี่ยก็เพิ่ม exp ได้มหาศาลเลยครับ แต่ว่าพอนานๆไป exp เราเยอะขึ้นนะครับ มันก็ หา exp ตรงนี้ได้ยากมากๆใช่ไหมครับว่าเก็บอันหนึ่งเนี่ยได้ 89 exp เลย แล้วถ้าเกิดผมทำไว้เยอะๆเนี่ยแล้วก็มาเก็บทีเดียวนะครับ มันก็สามารถปั๊ม exp ตรงนี้ให้ผมได้อีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าเราก็ต้องไปเก็บน้ำทะเลมาด้วยนะครับ ที่สำคัญตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่สามารถปั๊ม exp ให้กับคุณได้ คุณจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถปั๊มให้กับคุณได้แบบง่าย ๆ เลย ก็อย่าลืมด้วยนะครับ เตาอันนี้จะต้องใส่ไฟด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยจัดสายไฟอีกหนึ่งที ตอนนี้ยังรกรุงรังอยู่นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้าเกิดก่อนออกจากบ้านเนี่ย คุณก็คราฟเกลือไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็กลับมารับ EXP ตรงนี้กันด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับเกลือตรงนี้ ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีฮะ